เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำ ผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ อ่าวิธีปั๊มเลเวลนะครับแบบไวๆเลย แล้วก็เป็นการทำเจ้าโกกับบูเนี่ยสามดาวแบบง่ายๆเลยนะครับอันดับแรกคือเพื่อนๆจะต้องทำค่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ให้ได้เยอะๆก่อนครับนี่ ของหมีจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะครับ วิธีการทำก็ตามนี้เลยเห็นไหมอ่านี่ดูตัวละครตรงนี้ครับสำหรับคนที่ไม่ทราบกดคำว่า Event Bonus นะครับนี่เห็นไหมตัวที่มันบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้เพื่อนๆควรลงให้หมดเลยครับแล้วก็เป็นไปได้ควรทำดาว อย่างไอตัวพวกเอ่อสไตลูทอะไรพวกนี้หรือว่าจะเป็นในส่วนเจ้าบูกับเจ้าโกอันนี้ทำสามดาวง่ายก็ควรจะทำครับมันจะบวกหนึ่งดาวเปอร์เซ็นต์หนึ่งด้วยนะครับ วันนั้นเกิดเพื่อนๆทำตรงนี้เนี่ยเวลาเรากด skip ผ่านเนี่ยเออแต่ว่าเพื่อนๆเวลาใส่ทีมเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆต้องลงรอบหนึ่งก่อนครับแล้วเกมมันจะจำเห็นไหมของมีจะกลายเป็นหนึ่งร้อยหกสิบห้าซึ่งรอบหนึ่งจะได้อยู่ที่สามร้อยกว่าๆเลยครับเพราะนั้นแล้วมันจะได้แต้มตรงนี้เยอะมากอ่าเพื่อนๆงงเอ้ยเราจะเอาแต้มตรงบอสเนี่ยไปทำอะไรใช่ไหมครับเราเอาแต้มบอสไปตีบอสตรงนี้ครับ นี่เดี๋ยวมีกด skip ให้ดู ซึ่งปกติเราจะได้ห้าสิบใช่ไหมแต่ว่าเวลาเราตีไปเนี่ยจะมีเจ้าบอสบูมานี่บูแอทเทมาซึ่งเราจะได้เจ็ดสิบนะครับ เอ่อไกด์ใช้ตีใช้เหมือนกันเลยเจ้าโกกับบูไม่ต่างกันเลยครับประมาณนี้นะใช้ตัวลด debuff เยอะๆทั้ง def แล้วก็โดน beam แรงขึ้นแล้วก็ special แล้วก็เอา damage หนักๆสี่ตัว ยำไปเลยครับแป๊บเดียวก็ตายนะครับ อ่าหลังจากที่เราได้เจ้าเอ่อแต้ม unit medium มาเอามาทำอะไรเอามาเปิดตรงนี้ครับเพื่อจะมาเปิดเจ้าเอาบูกับเจ้าโกเนี่ยสามดาวฟรีนะครับอ่าเดี๋ยวมีเปิดให้ดูนะ แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นครับเห็นไหมมันได้อุปกรณ์ อี เอ็กซ์ พี โหอัพเยอะมากเนี่ยมีเปิดไปแป๊บเดียวร้อยสามสิบใบแล้วเห็นไหมใบชิปอัพนักบินเอาใบ skill เงินคือทุกอย่างได้เยอะหมดเลยครับและที่สำคัญก็คือได้เจ้าเศษเจ้าโกกับเจ้าบูเนี่ยแหละเอามาทำนะครับ โอ้โหมีมีเปิดสบายเลยมีทั้ง สองพัน แต้มเปิดทีละห้าสิบ เนี่ยแหละมีถึงแนะนำครับให้เพื่อนๆเนี่ยตอนนี้พยายามให้ได้คะแนนสักหนึ่งร้อยห้าสิบหรือ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปในการใส่หุ่นนะเพราะว่ามันจะได้เยอะมากครับ อันนี้เราอันนี้เราจะเปิดจังหวะเราจะได้เศษครบต่อตู้แล้วเราถึงสามารถกดรีได้ตอนแรกหมีก็นึกว่ามันรีเป็นวันไม่ใช่นะมันกดรีได้เลยนะครับ อันนี้แหละคือสิ่งที่บางคนไม่รู้ครับแล้ว คนถามหมีเฮ้ยทำไมหมีแบบโอ้โห เนี่ยอันนี้เห็นไหมครับนี่เราหมีได้หุ่นมาตัวหนึ่งแล้วแล้วก็เหลือบูตัวหนึ่งมันก็จะกดข้ามได้เลยครับถ้ายังไม่ได้ก็กดไปเรื่อยๆ มีคนถามหมีทำไมหมีปั้นหุ่นเร็วก็มาจากเอ่อที่หมีฟาร์มด้วยเมื่อก่อนนะแล้วก็ตอนนี้อีเวนต์อ่ะอันนี้เราได้เราได้เราได้เจ้าบูฟรีแล้วเห็นไหมครับ อ่ะเห็นไหมเสร็จแล้วตู้มันก็จะถามถ้าเกิดสมมติเราได้ครบเอ่อเจ้าบูกับเจ้าโกเนี่ยมันจะถามว่า reset ไหมเราก็รีไปเลยครับ กดรีได้เลยครับ นี่ แต่จริงๆเพื่อนๆจะเอาจะเอาแต้มก่อนก็ได้นะ จะเอาเหรียญก่อนก็ได้นี่แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แต่ว่ามีว่าเราเอาเป็นตัวไปเลยได้ครับ มันจะได้อัพสามดาวเต็มแบบง่ายๆแล้วได้ของได้ เอ็ก พี ได้ของเยอะมากโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปฟาร์มเลยครับ แค่นี้เราก็จะปั้นเลเวลหุ่นแบบเต็มแบบง่ายๆนะครับ เอ่อ หุ่นที่ควรต้องปั้นใช่ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีขออนุญาตเปิดให้ดูให้หมดก่อนเนาะเดี๋ยวมีไปบอกนะครับ นี่มันจะมี mission ด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถมาเล่นผ่านด่านพวกนี้แล้วเอาเหรียญได้นะ เอาไปเปิดนะ เนี่ยอย่างที่มีบอกก็คือเปิด เอ็ก พี ล้นๆเลยครับเนี่ยเพื่อนๆก็เปิดไปเรื่อยครับโหได้ของอัพ เอ็ก พี สบายเลย เปิดไปเรื่อยเลยครับว้าว จะมีดูแป๊บนึงนะสงสัยเศษมันต้องไปฟาร์มด่านปะเนี่ย อ๋อเหลือนักบิน เนี่ยเราจะได้ตั๋วทุกๆสามครับ ซึ่งดีมากเลยตั๋ว เนี่ยเราก็ได้ใบ skill โอ้โหสบาย ยับยับเลยอย่างเงี้ย เอาตั๋วก่อนครับ <laughs> ตั๋วไปเปิดหุ่นฟรี แต่ว่าตั๋วมันเปิดตู้ Strike Freedom ไม่ได้นะครับ อ้าวได้คนขับนักบินแล้ว แต่นักบินก็ไม่ได้เก่งอะไรมากแต่ก็ยังดีครับ ที่หมีที่หมีเล็งก็คือตั๋วครับสามตัวหมีก็รีเลยไปเรื่อยๆ อ่าได้ตั๋วหนึ่งแล้วครับ ไม่ต้องห่วงนะใบพวกนี้เราสามารถที่จะเพื่อนๆไปลง ร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตีบอสมันก็ได้แต้มบานอยู่แล้วอะ สบายๆครับ อ่ะได้สองตัวแล้วอีกตัวเดียว ตัวเดียวหมีไปแล้ว ขาดตัวหนึ่งใช่ไหมเนี่ยดูแป๊บนึงนะ โอเค ตัวเนี้ยนะครับสำคัญ <laughs> อะไรไม่สำคัญไม่รู้แต่ตัวเนี้ยสำคัญมาก ใบ skill ดีไหมเอาไปอัพโอ้โหหุ่นเยอะมากเลยครับเล่นภาคไหนอัพให้หมดเลยสบาย แล้วเพื่อนสังเกตเห็นว่าใบ เอ็ก พี อัพหุ่นแบบโอ้ยบานๆเลยครับสบายเลยอ่าได้ตั๋วแล้วครับเสร็จแล้วทำไงรีดีครับรออะไร <laughs> ไปแล้วครับผมรีว่า อ่ะเห็นไหมครับรอบนี้ก็จะได้หุ่นแล้วถ้าเกิดสมมติหมีเปิดรอบนี้ได้ครบหมีก็ได้สามดาวจบแล้ว เปิดไปเรื่อยๆเลยครับ ใบ เอ็ก พี เราก็ไปอัพแก๊งซีดให้ครบครับจะได้ลงสบายๆแบบไม่เปลืองเปลือง ออกยากเหมือนกันแล้วเนี่ยหุ่นมันไม่ให้กันง่ายๆเลยฮะ ว่า อ่าได้ตั๋วครับตั๋วได้ละคือดี โอ้โหหุ่นออกยากกว่าที่คิดนะครับเนี่ย มันน่าจะมีกฎมากอ้าวได้หุ่นเรียบร้อยแล้วครับสามดาวแล้วนะแล้วหมีก็ไปเปิดเจ้าโกอีกตัวหนึ่งก็สามดาวก็จบแล้ว เดี๋ยวขาดรู้สึกขาดเจ้าโกนะครับ โกอีกตัวหนึ่งครบแล้ว คราวนี้ก็ไปลงด่านซีสบายๆผ่านใสๆแน่นอนนะครับ เดี๋ยวหมีว่างเดี๋ยวหมีค่อยมาลง Expert นะ คือคือหมีทำทุกเกมด้วยแหละหมีต้องแบ่งเวลาตอนนี้ต้องไปเล่นไอ้นั่นด้วยโอดีเนาะคือตอนนี้เล่นแบ่งเวลามาก เหนื่อยมากจริงๆถ้าเล่นกันดั้มเกมเดียวนี่ไม่เท่าไหร่ครับโอ้โหเล่นเกมอื่นด้วยแร็กนาร็อกหมีเล่นทุกแร็กอะ เล่นทุกแร็กด้วยนะครับ อ้าวได้ตั๋วครบแต่ยังไม่ได้เจ้าโกขาดขาดเจ้าโกตัวเดียวนะครับ โหยังไม่ได้เลยอ่ะ ออกยากนะเนี่ยทำไปเล่นจริงๆถ้าเกิด ไอ้ที่หมีเปิดได้ตอนแรกๆนี่คือมันออกง่ายนะ แต่ว่าตอนนี้ออกโคตรยากเลยไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปปั๊มแต้มได้ครับ <laughs> หมีมีใบตีบอสเยอะมากมันเนื่องจากว่าเราได้โบนัส อ้าวได้ตัวสุดท้ายพอดีเลยโอซ่าครับครบเรียบร้อย โกกับบูครบสามดาวเรียบร้อยครับ ถามว่าตอนนี้มีอะไรต้องเอาไหมตั๋ว ตั๋ว ตั๋วครบยังวะเนี่ย ตั๋วเปิดอะจำเป็นต้องเอานะครับ อย่างอื่นไม่เป็นไรครับ อ่ะเราก็รีไปเรื่อยๆโอ้โหสบายกิจกรรมนี้ใสๆชิวๆรีรอบที่สามเป็นอะไรครับครับ โอ้ โอ้บอบิสูซีโอ เอช พี เจ็ดเปอร์เซ็นต์เอาไปให้อัสลันใส่เลยครับโอ้นี่ของดีแล้วเนี่ย อัสลันขาด part บวก เอช พี อยู่พอดีเลยครับ อ่ะแต้มไม่พอทำไงครับก็รูเสาเลยครับ เออแต่เป็นไปได้ก็ไปตีตัวข้างบนด้วยก็ดีนะแต่หมีขี้เกียจครับ คือเราเยอะแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยไปตีบอสต่อครับเยอะเยอะนะเราผ่าน mission ตรงนี้ก็จะได้เป็นในส่วนของเหรียญตาด้วยนะครับ โอ้สบาย แล้วเราก็มาทำเปิดต่อครับ เอามาเอา part อัสลันเนี่ยแหละ ยี่ไม่มีตั๋วไหมตัวหมีนับได้จากตู้เนี้ยนะ ถ้าเกิดสมมติเรารีไปเรื่อยๆหมีคิดว่าตั๋วน่าจะประมาณ ยี่สิบ ใบฟรีครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากครับ เนี่ยใบ เอ็กซ์ พี ล้นๆเลย เนี่ย ตั๋วอีกแล้ว โอ้โห ตั๋ว ticket เนี่ยแหละของโปรดเลย แต่ว่าตั๋ว รู้สึกว่าตอนนี้ตั๋วมันจะไม่ได้ใส่แล้วนะครับ มันใส่ไหม ไม่ใส่ มันไม่เขียนแล้วนะ แต่ว่าเราก็ได้จากในนี้อยู่แล้วครับ เปิดไปเรื่อยๆเลย เพราะฉะนั้นตั๋วเนี่ยเรา เราปั๊ม เก้าสิบเก้า ใบยังได้เลยครับ ถ้ากิจกรรมไม่จบนะ โอ้โห สบายเลย อันนี้หมีไม่แน่ใจมี limit ตั๋วหรือเปล่า แต่ว่าหมีก็เปิดมันก็ได้เรื่อยๆนะ ถึงมันจะไม่ได้เขียนในตู้แล้วเราก็ได้ครับ เดี๋ยวไปจัดติ๊กใส่ถึกกว่าเดิมครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวมีขี้เกียจกดแล้วเอาแค่นี้แหละอ่ะเดี๋ยวมีไปอัพแกนดั้มอีกสองตัวแล้วก็เดี๋ยวไปทำ Expert ลงก็จบๆแล้วครับนี่ครับเรียบร้อยสามดาวแบบฟรีๆเลยสบายๆโอ้เก่งนะนี่ทำเป็นเล่น Attack เจ็ดพันเจ็ดร้อย เลยนะครับแต่ว่ามันเป็นสาย sup นะส่วนโซโกนี่ Attack จะแรงกว่าเพราะว่าเป็นสายโจมตีนะครับแต่ว่าควรปั้นสองตัวครับเอาไปลงกิจกรรมสำคัญมากกิจกรรมก็คือ Seed Expert นะสองตัวนี้ต้องใช้นะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้แบบปั้น Seed มาอย่างหนาๆยากครับเนี่ย skill หมีอัพรอไว้เรียบร้อยโอ้ยังขาดอยู่เดี๋ยวไปอัพครับอ่ะ เก้าพันเจ็ดร้อย เลยอ่ะเดี๋ยวมี part อะไรใส่ไหมเนี่ยใส่หมดแล้วอ๋อจัตติกหมีมีใส่หลบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนใหญ่ของ Seed ไม่ค่อยมีอ่ะไม่เป็นไรครับอ่ะต่อไปตัวไหนควรปั้นนะครับที่มีมาใหม่ตอนนี้นะหมีแนะนำเลยเจ้าบูครับบูเป็นสาย sup ครับก็รู้สึกว่าจะมีเจ้าท่านี้จะโดนกายภาพของอาวุธแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะใช้ได้หลายตัวเอาก็เป็น debuff ในการจัดการกับบอสค่อนข้างดีต่อไปนะครับเจ้าโกโกนี่คือแบบมีท่า map ดีครับเอาไปใช้ Expert ได้แล้วก็เนื่องจากว่าท่ายิงท่าที่สามนี่ก็บวกพลังโจมตีให้ตัวเองด้วยนะก็เป็นตัว damage ที่ค่อนข้างตึงอยู่นะครับอ่าต่อไปตัวที่สามนี่ควรปั้นใช่ปะอันนี้หมีปั้นจริงเลยนะจริงๆไอตัวนี้เก่งครับ damage แรงแต่ว่าเพื่อนๆต้องไปปั้นในด่านนี้ต้องไปหาเศษเอาก็คือเป็นในส่วนด่านเนื้อเรื่องใหม่นะครับของภาคเอ่อกันดั้มซีคีระเนี่ยแหละเนี่ยเราหาเศษได้ครับจากตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยปั้นหาเศษจากด่านนี้ได้เลยครับเนี่ยด่าน hard เนี่ยเก่งนะ damage มันแรงครับถ้าเกิดเพื่อนๆขาดตัว damage ที่ลง Expert เอ่อ Eternal Road Expert ก็สามารถปั้นได้เลยครับอันนี้จบไปในส่วนตัวที่สามนะครับตัวที่สี่ไอ้นี่เลยหมีว่าทุกคนต้องเปิดซ้ำกันหมดแน่ก็คือใครครับสไตลูทนั่นเองสไตลูทหมีอยู่ไหนวะโอ้หมีน่าจะเลยไปแล้ววะมึนกันดั้มครับตอนนี้มึนมาเอาบอกบอกตรงนะตอนนี้เมาหมัดกาชาครับหมีมึนมากหมัดกาชาเนี่ยเปิดเกลือเข้าไปท้ออ่าหาสไตลูทแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมีขอกระชับสักนิดนึงไหมเออขอกระชับหน่อยได้ไม่มึนตาเอาซีดกับซีดมันต้องซีดเลชั่นด้วยใช่ไหมอ่ะมาให้หมดเลยอาร์เทโอ้โหดูภาคซีดมันดิแม่งใครบอกแม่งไม่อวยซีดกูไม่รู้ว่าไงภาคอื่นเขามีกันภาคเดียวไอซีดนี่มาจะเจ็ดภาคแล้วเนี่ยเกินไปพี่ชายทั้งหลายอ่ะต่อไปตัวที่สี่ควรปั้นนะครับอันนี้หมีก็ปั้นอยู่ก็คือสไตลูทำง่ายครับเปิดออกสี่ดาวง่ายมากเป็นตัว sup ที่ค่อนข้างดีครับเนี่ยเห็นไหมหมีได้ใบ เอ็ก พี ก็แปดสี่แล้วเห็นไหมเอาไปใส่สบายๆเลยครับเนี่ย Attack ก็ถ้าเก้าสิบยังไงก็น่าจะประมาณ แปดพันห้าร้อย ตัวของไซรูทมีอะไรบ้างก็ข้อดีเลยนะครับ ก็คือแบบ New Gundam เลยก็คือมี Defense Down แต่ Defense Down มันมีหลายตัวที่ดีจริงๆก็คือเห็นไหมครับ Special Weapon ซึ่งตอนนี้จะมีแค่ New Gundam กับ Strike Root ซึ่งมีแนะนำว่าให้ควรปั้นครับ เพราะว่าอย่างที่บอก New Gundam มันมันลง one shot ไม่ได้นะ แต่อย่างน้อยไอ้ตัวนี้มันยังลงทีม Seed ได้มีพูดถูกปะเอ่อหุ่นตัวนี้สุดจะของคางาริใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับคางาริจุทาน แฟนอัสลันใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตดูนะมันมันอยู่สังกัดอะไรบ้างวะ <laughs> มีหุ่นมันเยอะมากครับ อ๋ออยู่แพทอ๋ออยู่กับแกนดันซีดเอ่อไม่ได้ไม่ไม่มี one shot killer นะครับ ไม่มี one shot นะแซนดัมซีดเพราะนั้นใส่กับแกนดันซีดได้อย่างน้อยก็ไปลด special ได้ครับซาซาบีกับสไตล์ฟรีดอมใช้ special กับ beam นะ ช่วยได้เยอะเลย แต่ว่าเรื่องอย่างอื่นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยก็มีลด special เนี่ยแหละค่อนข้างดีนะครับ นี้จบไปส่วนตัวที่สี่นะ จริงๆกันดั้มตัวนี้ก็ดีนะ เออ มันตีแรงดีนะครับ แต่ว่า เออหมีปั้นสามดาวได้เลยนี่หว่า <laughs> บอกแล้วครับหมีเกลือจริงนะ กูเกลือจริง <laughs> เกลือจริงๆ เกลือยับยับนะครับเลยได้เยอะ เออ ปั้นไปเถอะไปไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีใส่สามดาววิเคราะห์ให้สดให้เลย ถ้าขาดตัว damage ก็ใช้ได้ครับ มันก็ตีแรงอยู่แล้วอะตัวสาย attack นะครับ ยิ่งไอตัวพวกนี้มันอัพสามดาวง่ายอยู่แล้ว มันก็ไม่น่ามีปัญหา เออเดี๋ยวมีดู status ตันให้นะ status ตันโหหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนี่คือใช้ได้เลยครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะ แล้วก็มีท่ายิงถึงสี่เป้าไม่มี map นะครับ เดี๋ยวดูซิมันมี buff เบิร์อะไรกับเขาบ้างไหมเนี่ย ไม่มีส่วนใหญ่ไปบวก attack ให้ตัวเองนะครับ ใช้ได้ ถ้าขาด damage ก็ใช้ได้ แต่ถ้าเกิดปั้นตัวนี้มีว่า เอส อาร์ Freedom เก่งกว่า Attack มันหมื่นสามเลยนะ ไอตัวม่วงตัวนี้ไม่ต้องครับ ธรรมดามาก เท่าที่หมีดูนะหมีว่าธรรมดาไปปั้นไอตัวที่หมีบอกดีกว่าครับ แล้วก็อีกตัวนี้ที่ควรทำนะ Freedom Gundam เลยครับ แบบแบบไม่ต้องคิดเลยมันแบบ Attack มันเยอะมาก ถ้าเกิดสมมติไม่มี damage ที่ไปยิงในเอ่อด่าน Eternal Road Expert นะครับ สามารถใช้ได้นะ เก่ง เดี๋ยวให้ดู อ้าว เฮ้ย มันชอบให้เราเลือก เพราะมันเป็น Freedom เหมือนกันนะครับ นี่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ แต่ถ้าใส่ part กับ buff ก็หมื่นสามหมื่นสี่ง่ายๆเลยตัวนี้นะ เก่งครับ ถือว่าเก่งตัวนี้นะ ถ้าปั้นก็ประมาณนี้แหละ เอหมียังไม่ได้ทำดาว Freedom เลยเหรอวะ ยังไม่ได้อัพเลเวลเลยเหรอ น่าจะยังไม่ได้ทำนะครับ มันมีกะจะทำอยู่แล้ว สาวก Freedom อ้าวหมดแล้ววะสงสัยเดี๋ยวต้องไปปั๊มใหม่ มีดาวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตสรุปทีม Seed ที่หมีจะลงใช้ผ่านด่าน Expert นะครับสำหรับ Eternal Road เดี๋ยวเดี๋ยวมีค่อยหาเวลาเล่นแต่ว่ามีขออนุญาตบอกเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันสำหรับคนปั้นนะ ถ้ามีหมีใช้ทีมนี้ครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆ นี่หมีใช้ทีมนี้เลย นี่ตัวละครวางไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับ Strike Freedom เอ่อ Freedom คือด่านนี้ต้องผ่านเนี่ยคือ damage ต้องถึงครับ ถ้า damage ไม่ถึงไม่ผ่านแน่นอน คือด่านนี้ไม่ต้องเน้นกันมากเพราะว่าข้าศึกมาเยอะครับ ประมาณ สามสี่ สี่สิบ ตัวเราต้องฆ่าให้หมดเป็นด่านที่มันมากนะ อ่าแล้วก็เนี่ยครับ ถ้าเกิดหมีลงหมีลงตามนี้เลยเป็น Strike Root แล้วก็ Go Flame ครับผมเนี่ยเพราะ Go Flame damage แรง Strike Root ก็เอามาลด buff special damage ค่อนข้างใช้ได้อยู่ แล้วก็อันนี้ถ้าจะเป็นชาหมีไปขับไอ้นี่นะเอ่อจัตติกเบเทโอแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอา Freedom เบเทโอก็ได้แต่ว่าหมีเอา Freedom ตัวนี้มาดีกว่าครับเพราะว่าเอา damage ดีกว่าเดี๋ยว damage มันไม่พอตัวแท้งหมีใช้แค่สองตัวพอแล้วเพราะด่านนี้มันเน้น damage ก็เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปเล่นให้ดูแล้วกันอ่ะก็จบเรียบร้อยนะครับ <laughs> สำหรับตัว Seed ที่ควรปั้นนะครับแล้วก็การปั้มเลการปั๊มเลเวลแล้วก็การทำการปั๊มเลเวลหนึ่งร้อยถึงสิบกว่าตัวมากกว่านั้นอีกสามสิบกว่าตัวได้เลยมาของหมีที่หมีทำเนี่ยแล้วก็เจ้าโกแล้วก็เอ่อเจ้าบูนะครับทำยังไงเลเวลหนึ่งร้อยแล้วก็ตัว Seed ที่ควรปั้นก็เนี่ยหมีก็วางให้เรียบร้อยแล้วก็เอานักบินตามนี้เลยผ่านแน่นอนเดี๋ยวขอเวลาเล่นก่อนแล้วกันเฮ้ยเขาแจก gift box กับเพชรมาว้าวโอ้อย่างนี้ต้องเปิดแล้วต้องเปิดตรงนี้เลยมาจัดไปครับขอได้สไตล์ Freedom หน่อยได้ไหมขอร้องละกราบเลยนี่ตัวครับโอ้โหได้ฟรีมาเจ็ดใบเปิดเกลือไปก่อนเลยเปิดได้ซาซาบีขาดซาซาบีตัวหนึ่งโอ้โหไม่เป็นไรครับขอเกลือตรงนี้นะขอเกลือตรงนี้แต่ว่าตรงนู้นต้องได้นะครับสไตล์ Freedom จงมาคิรายามาโตะอิคิมาสึ <laughs> กูก็เล่นใหญ่เลยอ้าเออแบบนี้เกลือแน่นอนโอ้โหกูจบอีกแล้วอ้าแต๋วแตกครับเรียบร้อยไปสวรรค์ยังไม่สมัครใจมาอีกทีดิเอาจัตติกก็ได้นะจัตติกมีจะสามดาวแล้วสองดาวนะครับปุ๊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 บโอ้โหไม่มีทางเลยอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่เอ่อกำลังเลือกอยู่ว่าจะจัดตัวไหนของ Seed ก็ลองดูได้ครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ